สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ตื่นตาตื่นใจไปแล้วนะครับ <laughs> ผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ครั้งนี้นะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะทำการเปิดตัว 23 นักเตะทีมชาติไทยอย่างยิ่งใหญ่นะ โดยการยิง 3D mapping นะเข้ากับอาคารของสนามศุภชลาศัย ถือว่าเป็นคาโบเป็นครั้งแรกของโลกเลยที่มีการจัดอย่างยิ่งใหญ่ในการเปิดตัวนักเตะทีมชาติไทยที่จะรักษาแชมป์ในทัวร์นาเมนต์อันทรงเกียรติของประเทศเราก็คือคิงคัพนะครับ โดยนะครับทางโค้ชมาซาดะอิชินะก็ได้ประกาศรายชื่อ 23 นักเตะนะครับออกมาแล้วนะครับ ได้แก่นะครับผู้รักษาประตูกำพลปฐมอัครกุล จากสโมสรราชบุรี FC ปฏิวัติคำไหมสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดสรานนท์อนุอินทร์สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดกองหลังนะครับณัฐพงษ์สายริยานะครับสโมสรชลบุรี FC ทรงวุฒิไข้ครวญจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด นิโคลัสมิเกลสันจากสโมสร SV เอเวอร์แบก สุพนันท์บุรีรัตน์จากสโมสรการท่าเรือ FC สริงคารพรมสุภะจากสโมสรสุโขทัย FC สันติภาพจันง่อมจากสโมสรชลบุรี FC สุพันธ์ทองสงสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด อภิสิทธิ์โสรดาจากสโมสรราชบุรี FC กองกลางนะครับ เจริญศักดิ์วงศกร จากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด ชนาทิพย์สงกระสินจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด ทิติพันธ์พ่วงจันทร์สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด เบนจามินเจมส์เดวิส จากสโมสรอุทัยธานี FC พิธิวัฒน์สุดจิตธรรมกุลจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพีระดลฉ่ำรัศมีสโมสรการท่าเรือ FC วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสโมสรการท่าเรือ FC สุประโชคสารชาติสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโร เอกนิษฐ์ปัญญาสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด กองหน้านะครับธีรศักดิ์เผยพิมายสโมสรการท่าเรือ FC ปรเมศอาจวิไลสโมสรจูบิโลอิวาตะ สุประชัยใจเด็ดสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งนักเตะทั้ง 23 คนนะครับ จะมารายงานตัวนะครับในวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ในการเตรียมตัวลงแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 นะครับ ซึ่งเราเป็นแชมป์เก่านะ จะต้องรักษาแชมป์ในครั้งนี้นะครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันนะครับ 2 แมตช์นะครับที่เราจะต้องแข่งขัน ซึ่งมันจะเป็น International A Match นะครับ เป็นการเก็บคะแนน Ranking FIFA ด้วยนะครับ ซึ่งในแมตช์แรกนะครับ ทีมชาติไทยเราจะพบกับทีมชาติฟิจินะ ในวันที่ 4 กันยายน 2568 เวลา 20 นาฬิกา ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี หรือสนามกีฬากลีบบัวนะครับ และคู่แรกก่อนที่เราจะเตะนะ เป็นการพบกันระหว่างอิรักพบกับฮ่องกงนะครับ ในวันเดียวกันคือวันที่ 4 กันยาเวลา 16 นาฬิกาที่สนามกีฬากลีบบัว กาญจนบุรี เราแข่งคู่ที่ 2 นะครับ แล้วนะครับจะนำผู้ชนะทั้ง 2 คู่เนี่ยมาชิงชนะเลิศ นะครับ ส่วนผู้แพ้นะครับจะมาชิงที่ 3 ในวันที่ 7 กันยายน 2568 เวลา 16 นาฬิกาและ 20 นาฬิกาตามลำดับนะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับมีการถ่ายทอดสดทาง True Vision Now ไทยรัฐทีวีและ BG Sport ครับ คลิปนี้นะครับผมขอ พูดสักนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปที่จะพูดคุยเรื่องทีมชาติไทยชุดนี้เต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เท่าที่ผมดู 23 รายชื่อนะครับ มันก็อย่างที่ผมคาดนะครับ คือมันไม่ใช่ทีมโปรแต่มันจะเป็นทีมที่รวบรวมนักเตะภายใน โดยเฉพาะในไทยลีกเราขึ้นมาทั้งหมด โดยมีนักเตะ ของเรานะครับที่เคยติดทีมชาติตัวเดิม และอยู่ในสโมสรต่างประเทศเพียงไม่กี่คนครับ ก็อาจจะมี นิโคลัสมิเกลสันนะจากเอเวอร์แบกนะครับบุนเดสลีกา2แล้วก็มี สุภโชคสารชาติหรือเจ้าเช็คจากซัปโปโรนะครับ แล้วก็ มีจูบิโรอิบาตะคือปรเมศอาจวิไลหรือเจ้าฟ้องนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ทีมนี้นะเป็นทีมที่ผมคิดว่ามันมีนักเตะหลายคนนะที่เป็นตัวแกนนะเป็นคลาสเอเชีย ของเราเนี่ยนะครับ ที่ไม่ติดเข้ามา ครั้งนี้ผมเห็นความพยายามของอิชินะที่จะพยายามดึงนักเตะโดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์เนี่ย เข้ามาให้แข็งแกร่งที่สุด นักเตะที่ไม่มีรายชื่อในทีมนี้ที่น่าห่วงใยนะที่เราไม่มี พวกเขาเหล่านั้น นะครับ ก็ได้แก่เจ้าแบงค์ นะครับ สุพนัทเหมือนตาเนี่ยไม่มีรายชื่อนะ อันนี้ผมใจหายเลย นะครับ แล้วก็ เอเลสดอเลาะก็ไม่มีรายชื่อ นะครับ รวมทั้งโจนาธานเข็มดีก็ไม่มีรายชื่อ ส่วนสาเหตุจะเป็นบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามแต่เดี๋ยวว่ากันทีหลังนะ อันนี้ผมพูดถึงว่า ถ้าจะรวมทีมที่ดีที่สุดนะในทีมนี้เนี่ย ที่จะรักษาถ้วยเนี่ยผมคิดว่าใครที่ผม ดูแล้วใจหายว่าไม่มีเขา เจ้ากันธนวัฒน์ก็ไม่มีชื่อครับ รวมทั้งโกอุ้มธีรทรบุญมาทันก็ไม่มีชื่อ นะครับ5นักเตะนี้เนี่ย การขาดหายไป5นักเตะนี้นะครับ มีผลอย่างมากนะ ต่อรูปทรงบอลของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา รวมทั้งวีระเทพป้อมพันธ์ครับที่ไม่มีรายชื่อในทีมชุดนี้นะ ส่วนนะครับทางด้านกองหลังเนี่ย ผมคิดว่าเป็นรายชื่อนักเตะที่ มีนิโคลัสมิโคสันละที่ผมไว้ใจได้นะ อันนี้เป็นทีมที่มีกองหลังที่เป็นวิงแบ็กนะที่พอได้นะมีสุพนันท์บุรีรัตน์นิโคลัสมิโคสัน นะครับ แล้วก็ส่วนอภิสิทธิ์โสรดานะครับ สลิงคารพรหมสุภะเนี่ย เล่นได้นะแต่ยังไม่ถึงขั้นว่าจะสามารถรับมือกับอิรักได้นะ ครับสลิงคารยืนอาจจะยืนเซนเตอร์นะ อภิสิทธิ์โสรดายืนวิงแบ็กฝั่งซ้าย นะครับสันติภาพจันงอมนะครับมาอาจจะเป็นวิงแบ็กฝั่งขวา ส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ย ผมดูแล้วผมมองไม่เห็นว่าใครจะยืนเซนเตอร์แบ็กนะก็มีสุพรรณทองสงนะครับ กับสลิงคารนะอาจจะยืนคู่กันนะครับ ทรงวุฒิไข้ควรอีกคนหนึ่ง ดูยังไงผมก็คิดว่าหลังทีมนี้เนี่ยมีปัญหาแน่ นะครับเพราะว่าจะไปพึ่งนิโก้เขาก็ไม่ได้ยืนหลังจ๋านะครับ นิโก้เนี่ยเล่นในลักษณะริมเส้นจะรับนิโก้ก็รับอยู่ในทีนะโดยปกติแล้วเล่นอยู่ OB โอเดนเซ่หรือว่าเล่นอยู่ในบุนเดสลีกา2เนี่ย เขาจะเสริมเกมรุกนะเขาจะเล่นบริเวณกลางสนามและขึ้นไปสู่บริเวณ แดนคู่ต่อสู้ด้วยการที่จะให้นิโก้มายืนรับช่วยกันแบบแน่นๆเนี่ยมันไม่ใช่นิสัยวิธีการเล่นของนิโก้นะ สุพนันท์บุรีรัตน์นี่ก็เล่นสวยงามนะ เป็นนักเตะฝีเท้าดีในจอมบุกเหมือนกันนะสุพนันท์นะแต่จอมรับเราสิครับ แข็งแกร่งพอหรือยังที่จะต้านทานทีมอย่างอิรักนะสลิงคารนี่จะไหวไหม นะครับสลิงคารเล่นดีแต่คลาสบอลจะถึงไหม สันติภาพจันง่อมเนี่ยได้ทางด้านความเก๋าเนี่ยจะไหวหรือเปล่าสุพรรณทองสงเนี่ยถือว่าเล่นดี แต่ก็ไม่ได้ติดทีมชาติมาประจำ พูดง่ายๆว่านักเตะดังกล่าวที่ผมไล่รายชื่อมาไม่ใช่ตัวหลักนะในการเล่นเซนเตอร์แบ็กเราอะเซนเตอร์แบ็กคู่เราที่น่าไว้ใจที่สุดตอนนี้ นะครับมีเอเลียสตอเลาะ นะครับ มีโจนาธานเข็มดี นะครับ ที่พอจะไว้ใจได้นะแต่อิชิไม่เรียกสักคนนะครับอาจจะเป็นเพราะบาดเจ็บหรืออะไรผมไม่รู้นะอันนี้ผม ออกตัวก่อนนะว่าผมพูดคลิปนี้ผมยังไม่ได้เช็คข่าวนะว่าใครบาดเจ็บบ้างนะผมพูดไปตาม นักเตะที่ควรจะติดนะครับ ส่วนกองกลางของเรานะครับ เจ้าเทเจริญศักดิ์มงกรเนี่ยนะครับคิดว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับกับชนาธิปสงกสินหรือพี่เจแน่นอนครับและเซอร์ไพรส์ผมอย่างมากที่ผมเห็นด้วยนะก็คือทิติพันธ์พ่วงจันทร์ถ้าเราต้องการความแข็งแกร่งต้องให้ทิติพันธ์มาติดครับ ด้วยประสบการณ์ของทิติพันธ์เนี่ยไม่ธรรมดาควรจะดึงเข้ามาติดช่วยทีมนานแล้วนะครับ ส่วนเบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอิชิจะให้ลงกี่นาที เพราะว่าดูนะครับตาม squad ทีมแล้วเนี่ย เป็นทีมที่ไม่เหมาะให้เบนจามินเจมส์เดวิสไปเล่น นะอยู่คนละเซนบอลกัน เบนจามินเจมส์เดวิสหรือเบนเนี่ยเบนเดวิสเนี่ย จะเล่นได้ดีนะ กับกันธนวัฒน์จะเล่นได้ดีกับพี่เจจะเล่นได้ดีกับเจ้าแบงค์จะเล่นได้ดีกับแพทริกกุตับสันครับเขาอยู่ใน gen นั้น นะครับ ส่วนนะครับนักเตะคู่มือก็พลาดไม่ได้ครับ ถ้าขาดก็คือพรุ่งนี้กัมพูชาถอนทัพจบศึกแน่นอนครับ ถ้าเกิดไม่มีรายชื่อเหล่านี้คือพีรดล ฉ่ำรัศมี <laughs> ต้องมีอยู่แล้วครับ นี่คือคู่มือของอิชิอิขาดไม่ได้กับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับ ก็เป็นนักเตะนะครับที่เป็นประจำ ลงทุกแมตช์นะลงทุกทัวร์นาเมนต์และมีรายชื่อติดทุกชุดนะครับไม่มีขาด ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญากับสุประโชคสารชาติเนี่ยเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีครับ แต่นะครับ ระยะหลังมาไม่ค่อยโดดเด่นนะซูเปอร์สตาร์ของเราเนี่ยสุประโชคกับเอกนิษฐ์เนี่ย และอยู่วิธีการเล่นคนละอย่างกับเบนเดวิดนะ ดังนั้นผมมองกลางแล้วมันไม่เป็นเอกภาพครับ ถ้า ผมเดานะ ฟุตบอลเราเนี่ยมิดฟิลด์เราจะเป็นมิดฟิลด์แบบเดิมแล้วแหละ เป็นมิดฟิลด์ย้อนยุคคล้ายๆยุคมาโนโพกิ้ง ยุคฟุตบอลไทยที่เราเป็นยุคเก่านั่นแหละครับ เพราะว่า ถ้ามีตัวผู้เล่นมิดฟิลด์แบบนี้นะ มันจะหนักไปทางพี่เจคุมเกมนะกับทิติพันธ์พ่วงจันทร์ นะครับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลเนี่ย แล้วมีแน่นอนครับพีรดลนี่ลงแน่นอนกับวรชิตเนี่ย มันจะเป็นการผสมผสานนะในฟุตบอลยุคเก่า และมีตัวขยันอย่างพีรดลนะครับ และมีความเฉียบคมของวรชิตช่วย นะครับ จะพอหรือเปล่านะความเฉียบคมของวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญจะพอหรือเปล่า นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอิงนะครับในการแข่งขันในไทยลีกว่าตอนนี้นะ นักเตะอย่างหลายๆคนเราเล่นดี แต่มันก็ไม่แน่ครับ เวลาเรามาเจอทีมอย่างอิรัก อันนี้ผมโฟกัสอิรักนะ เพราะว่าการที่เราอยากจะชูถ้วยเราต้องชนะอิรักนะครับ กลางเราดีพอหรือยัง เนี่ยเรากำลังจะใช้วิธีเล่นกลางแบบยุคเก่า แต่ที่ผมว่ายุคใหม่เนี่ย ถ้าเกิดเราได้เอราวันกาดิเย่มานะแล้วมีเจ้าแบงค์ นะครับ แล้วตรงกลางนะครับ เรามีเบนเดวิด มีกันธนวัฒน์มีเจชนาทิพย์ นะครับ เสริมมาด้วยวีระเทพป้อมพันธ์ดันหลังหน่อย ด้านซ้ายนะครับ ลองเอาซินวาแม็กเซสมาทดลอง ร่วมกับ นะครับการ ที่มีประสบการณ์สูงของเจ้าเช็ค เอกนิษฐ์ปัญญา ถ้าเป็นชุดนี้จะเป็นชุด gen ใหม่ที่จะเดินทางไปสู่ 2030 ฟุตบอลโลกครับ แต่ถ้าเป็น gen นี้นะเราจะได้ความสามารถของเจริญศักดิ์วงกรซึ่งจะพอหรือเปล่า เจ้าเท่เล่นดีนะ เสียดายจริง ผมอยากให้สรีระเท่นี่แข็งแกร่งกว่านี้ เท่เล่นดีมาก แต่เท่ยังไม่สามารถจะผ่านฟุตบอลอาหรับได้ นะครับจะมีอุปสรรคอยู่นอกจากเท่จะสู้ตาย นะครับ สู้สุดฤทธิ์เนี่ย ถึงจะพอที่จะเจาะอาหรับได้ ชนาธิปสรงกระสินธ์พี่เจไม่ต้องห่วงครับ คลาสยุโรปอยู่แล้วนะคลาสระดับโลกนะมาโนโพกิ้งบอก ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ไว้ใจประสบการณ์ได้ครับ แต่เบนเดวิดเราจะได้ลงกี่นาทีไม่รู้ พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลก็อยู่ใน ฝีเท้าที่ได้มาตรฐานนะกับบุรีรัมย์เนี่ย นะครับ แต่ ในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมานะก็ยังไม่โดดเด่นนะ สำหรับพีรดลวรชิตเนี่ยก็โอเคครับเป็นเรื่องราวของอิชิ story นั้นนะ สุประโชคสารชาติเอกนิษฐ์ปัญญา ผมดูแล้วยัง ผมคิดว่ายังไม่สดใสมากนะมิดฟิลด์เรา ส่วนแดนหน้านะครับ แดนหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่าการขาดแพทริกกุตัฟสันเนี่ย มันทำให้เราน่าห่วง นักเตะนะครับ อย่างธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ย นะครับโชว์ผลงานดีมากนะ กับทางต้นสังกัดก็คือท่าเรือ FC แต่ธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยพอมาเล่นทีมชาติเนี่ยเขาจะมีปัญหาด้านจิตวิทยานิดนึงเกี่ยวกับการขึ้นมาชุดใหญ่ เหมือนเขาจะเล่น drop ลงเขาเหมือนธีรศักดิ์จะอายุน้อยลงประมาณสัก 2-3 ปีอะนะครับเขาจะเข็นศักยภาพความเป็นโปรออกมายังไม่ได้ ถ้าเข็นธีรศักดิ์ออกมาได้ธีรศักดิ์จะเป็นนักเตะที่ยิงได้ดีมากคนหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนนะสำหรับครั้งนี้สำหรับ ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ ปรเมศอาจวิไลเนี่ยไปอยู่จูบิโลอิวาตะเนี่ย ไม่ได้ลงสนามสม่ำเสมอนะ ฟอร์มของปรเมศขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย จากที่การ อยู่กับเมืองทองนะครับเขาโชว์ฟอร์มได้ดี แต่ว่าไปอยู่กับ เจลีกเนี่ยผมรู้สึกว่าปรเมศเนี่ยไม่ค่อยได้ต่อเนื่อง นะครับ ดังนั้นก็ยังไม่มั่นใจนะว่าเจ้าฟองจะสามารถทำผลงานได้ดีไหม ส่วนสุประชัยใจเด็ดเนี่ย มาเป็นบางวันครับบางวันก็ไม่มา <laughs> เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับสุประชัยใจเด็ด และตอนนี้นะผมคิดว่าถ้าสุประชัยมันมีจุดหนึ่งนะ ถ้าสุประชัยใจเด็ดฮึดขึ้นมาเนี่ย นะครับเล่นเข้าขากับพี่เจทิติพันธ์หรือเจริญศักดิ์ซึ่งเป็นนักเตะดุดันใน เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับในเส้นบอลใกล้ๆกันเนี่ย นะครับถ้าดันขึ้นดีๆวรชิตเติมอีกคนหนึ่งสุประชัยใจเด็ดอาจจะโชว์ทีเด็ดก็ได้ แต่จะดีพอไหมบทสรุป ผมคิดว่ายังไม่ดีพอจะชนะอิรักครับทีมนี้ น่าห่วงที่สุดคือกองแดนหลังด้วย และการบุกเนี่ยจะสมบูรณ์แบบขนาดไหน เดี๋ยวเราดูสตาฟทีมงานและฝีมือของอิชิก็แล้วกันครับ เดี๋ยวเรื่องนะครับการวิเคราะห์นักเตะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน คลิปนี้เอาคร่าวๆนะว่าทีมนี้ ผมคิดว่ายังน่าห่วงอยู่ อย่าไปพูดถึงนักเตะในยุโรปของเราเลยครับ ที่เป็นทีมโปรนะ แม้แต่นักเตะคลาสเอเชียของเราก็ยังไม่ติดทีมนี้ มีไม่กี่คน และเป็นสิ่งที่อิชิทำตลอดมาด้วย นะครับ นี่คือการ คัดเลือกในลักษณะที่ถ้าจะบอกว่าได้ดูฟอร์มปรเมศก็ไม่ค่อยได้ลงนะ และหลายคนก็ไม่ค่อยได้ลงนะ ถ้าจะบอกว่าได้เห็นฟอร์มได้เห็นฝีเท้าได้การมันผมคิดว่ามันไม่ใช่แล้วแหละ ตอนเนี้ย มันเป็นเรื่องของการเลือกขึ้นมาเพราะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ นักเตะในไทยลีกกลุ่มเหล่านี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ย ยังไม่ดีพอครับที่จะไปค้าเอเชียครับ อันนี้ผมพูดตรงไปตรงมาเลยนะ แต่เป็นนักเตะที่ดีหรือไม่เป็นนักเตะที่ดีนะ แต่นี่คือทีมชาติไทยทีมของคนไทยทั้งชาติเนี่ยผมคิดว่า เป็นทีมที่ มีการเลือกที่ผมคิดว่านะ มันดูแปลกๆแล้วแหละ ผมดูมาปีหนึ่งแปลกๆแล้วแหละครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย ยังไม่ดีพอครับทีมนี้ ดีขึ้นกว่าชุดไปแพ้เติร์กหน่อยนึง แต่ยังไม่ดีเท่าชุดที่เราสามารถเอาชนะศรีลังกาได้ และถ้าเอาชุดนี้เดินหน้านะครับ ไปเจอไต้หวันเนี่ย ในชิงแชมป์ชาติเอเชียเนี่ย รอบคัดเลือกเนี่ย ผมคิดว่าเราตกรอบแน่นอน แต่ในคิงคัพอย่างไรเราก็เชียร์ทีมชาติของเราครับ และที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ว่าน้องๆที่ติดทีมชาติชุดนี้นะ ผมขอให้กำลังใจทุกคนนะให้เดินทางต่อไป แต่ผมกำลังพูดถึงเรื่องการเลือกนักเตะทีมชาติไทยของเราเนี่ย ว่าทีมนี้การเลือกเนี่ยยังไม่ดีพอที่จะชนะอิรักได้ครับ ผมพูดได้ชัดอย่างนี้แหละ เดี๋ยวคลิปหลังค่อยคุยกันนะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติบางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเม ศาสตร์วิไลเบนเดวิส นิโคลัสนิเคลสัน passion แห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตา สู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร